สวัสดีนะครับ คลิปนี้พี่สุทัศน์ก็จะพาขึ้นไปเที่ยวอาคารคุณยายร้อยปีปะขึ้นไปดูด้านบนกันเลยครับ ลักษณะจะเป็นอาคารทรงกลม คอนกรีตเสริมเหล็กสูง สิบเจ็ด ชั้น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดหนึ่งสอง เมตร และก็ยังมีอาคารสำนักงานสูง เจ็ด ชั้น อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุง เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์ได้รับการออกแบบให้ดูโดดเด่นสง่างาม จุดศูนย์กลางเป็นอาคารทรงกลมซึ่งเป็นรูปทรงสากลที่ไร้กาลเวลา แนวคิดการออกแบบเน้นหลักประหยัดสุดประโยชน์สูง และสะท้อนให้เห็นถึงความสะอาดสว่างสงบ นอกจากนี้รูปทรงกลมยังสื่อถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เพื่อนำพาชาวโลกทุกคนให้ถึงดวงธรรมและพระธรรมกายภายใน ซึ่งเป็นสรณะที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน อาคารร้อยปีคุณยายประกอบด้วยงานด้านการศึกษาพระปริยัติธรรม เวลาคงไม่พอไว้ต่อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ